นั่นนะ
โอ้ ปลา
ปลาโอ้
ปลาหยังปลาสูดบ่ครับ
ปลาสูตรปลาขาวสูตร
ปลาสูดอ๋อ
มันหมานวะมันหมานคือย่านผีหลอก
พูดอ่ะ แต่ปลานี่ก็สิลากคนไปนำ
จ้า
อ๋อ ในอีกอยู่บ่ครับ ได้ตัวใหญ่อยู่บ่ครับ
ได้อยู่เด้ว่าหั่น
อ๋อโอ้ทางผู้เขาเจ้าได้ปลาตองกายไง
คุณน่ะ
ทางสะพานทางไปอันโรงพยาบาลพวกครับ
ทำไปโรงพยาบาล
วันนี้ปลาน่ะมันได้ทุกที่แล้วล่ะน้ำมันเต็มไปหมด
เอามือแล้ว ทุกคนได้
อืม
ตื่นมาตาม
ครับ
ได้ได้
น้ำ
ทางท่าก้อยได้แต่ปลาซิวครับ ปลาเข่งน้อยซ้ำนิ้วก้อยนะ อันนี้ยังไม่ได้เมื่อเลยบ่ครับตั้งแต่เช้าหา
แม่เพิ่นได้ปลาตัวละโลพุ่นเด้อเมื่อกี้นี่
อ๋อ ใส่นี่บ่
เนี่ยปลาดุก
เพื่อนเอาเมื่อล่ะ
เออกับปลาตะเพียนสองตัว
อ๋อ ปลามีแต่ปลาใหญ่ๆ อ๋อได้คูบาเลยทุกคน แต่อันนี้ก็สิพาคนไปนำเนาะ <laughs> ถุงอันนี้นะ ถุงปลานี่เข้าเพื่อกัน มากินแบบนี้เลยบ่ <laughs> ป้า
นั่นนะ
โอ้ ปลา
ปลาโอ้
ปลาหยังปลาสูดบ่ครับ
ปลาสูตรปลาขาวสูตร
ปลาสูดอ๋อ
มันหมานวะมันหมานคือย่านผีหลอก
พูดอ่ะ แต่ปลานี่ก็สิลากคนไปนำ
จ้า
อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้เอามือป่ะครับ
ลักษณะพวกแม่กินเขารถ
ขายไปแล้วด้วยแล้วก็เหลืออยู่
ต้องมาพวกมากระดุง
ขายไปอีก
ตรงกระมอง
เอ้า
ปลาบอลไม่
อยู่นี่ขายแบบไหน สร้างเอาเลยหรือคือเบาเอา
ก็คนใกล้ๆบ้านก็
อ๋อ
ไปเอาก็กลับไปเอาตังค์กันใกล้ๆ
อ๋อกลับไปเอาอยู่บ้านบ่ครับช่าง
ไอ้นี่
อ๋อ
ได้เต็มมานี่แหละขายไปแล้ว
ปลา ได้เตรียมแล้วรอบหนึ่งหมดไปแล้วบัดนี้อันนี้ใหม่รอบใหม่
แมน ไม่ก็เลือกเอาแต่ตัวใหญ่มัน
ปลา อ๋อ แล้วก็ตัวใหญ่มัน
ให้เขา ก็ มันทับกันตายไปแล้ว
อ๋อ
ชาวบ้านคนที่เขามาส่งเขาก็ไม่สนใจหรอก
ไอ้นาย เออ
อืม
มัน
โอ้พูดอ่ะ
มันบอดลงมาอยู่แล้วมันก็ไม่ถึง
ถ้ามาแล้วก็ไม่อยากกลับ
ถ้ามาแล้วไม่ครับ
เขาก็บอกเหมือนกันให้รังเกียจตัวเองเลย
นี่ครับวิธีการกินข้าวกินข้าวแบบแซ่บ ถ้าปลานี่กินดิบได้นี่กัด <laughs> กัดกินกับข้าว <laughs> สวัสดีมาทุกคนบรรยากาศฝนตกปล่อยๆนะครับกินข้าวยกกระด้ง <laughs> กินข้าวไปนำยกกระด้งไปนำ
ถ้ามันถูกก็เป็นอย่างนี้แหละเว้ย
ถ้ามันถูกมันปวดนะครับ
จ้า
ถ้ามันปวดถึงนี่
ถ้ามันถูกเป็นจังซี่ล่ะเขาบ่ถือเข้ากับบ่เลย มาสนใจปานนั้นดอกเขาก็ไปนั่งพักผ่อนใจ
น้ำมันแห้งแล้วมันไม่ถูกแล้ว
มันลงเร็วมากเลยนะ
น้ำมัน
ผมเมื่อกับประมาณชั่วโมงเดียวเนาะ ชั่วโมงเดียวทางนั้นข้ามได้แล้วปกติเส้นนี้รถไม่ได้ผ่านเลย แต่นี้ให้ปล่อยให้เข้าไปแล้ว นี่ทุกคน พามาเบิ่งบรรยากาศ นะครับ
ได้จะตั้งแล้วก็ถูก
น้ำเซกานะครับ มันไหลท่วมฝั่งทางฟันมาแล้วก็ ไหลลงมาในทุ่ง
ให้เด็กได้
ป้า ได้คูบาทได้มาได้อยู่ฮะ
กล้วยจะกิน น้อย
อันนี้กระดุ้งดีดนะครับ ขาแข็งบ่
ขามันแข็ง
พามาเบิ่งครับอันนี้ มาเบิ่งซื่อบ่ครับหรือจังใด
จ้า
ขี่รถผ่านมาแล้วมาเบิ่งนะครับขี่ซาเล้งมาเบิ่งน้ำ มาเบิ่งสะออนคนได้ป่า นี่ครับบรรยากาศมาก็มารอบสอง มาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะเพิ่นได้ปลาหลายแล้วเพิ่นก็ ขายไปแล้วนะครับเอา เมื่อไว้นำนะครับปลาใหญ่ โอ้ปลามีตัวงามๆนะครับสดๆนี่ครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคน ไปแล้วสวัสดีครับ